ว่าวในตำนาน ขึ้นค้างคืน ต่อให้ยี่สิบปีก็จะไม่ลง
Sorry ass D J.
โยซับสวัสดีครับวันนี้อยู่พบบังเอียเซียนว วันนี้มึงเห็นเอาว่าวตัวเก่าหลังจากที่สิบปี กี่ปีดีวะ สิบปีไม่ได้อีกเอง ยี่สิบสามสิบห้าปีที่แล้วทุกคน เราว่าวตัวนี้เป็นว่าวในตำนาน ซึ่งได้มาจากคู่บ่าว ที เอ็น ดี Farm เขาคือซื้อมาแล้วให้บังเอียดมันก็ลักมาอีกทีหนึ่งเพราะบังเอียดจอมลักว่าวทุกคนเลยฉะนั้นคลิปนี้ว่าวตัวนี้ในตำนานมันผ่านมานานเนิ่นนานมามากแล้ว ประมาณสามสิบล้านปีเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะขึ้นได้อีกไหม หางซื้อมาสามพันล้านแปด กับแอกซื้อมาแปดพันล้านห้า
อืม
สุดยอดแพงงัดว่าตัวนี้
เพลงนั้น
เอออยากให้ซื้อนะแต่ว่ากระดาษเชงนี้เราสั่งมาพิเศษจาก เอส โอ มาพอที่มาบน เดี๋ยวมาดูกันว่า
มัดซ้ายกันจ้ะ
โอ้เนาะจริงลืมตัวทีครับพี่โอเคเดี๋ยวเราจะใส่สายก่อนว่าว่าคุณบนบอกว่าต้องใส่สายก่อนไม่นั้นบนไม่ได้โอเค
<laughs> นั่น
เราจะใช้โรคที่แพงที่สุดของเรามาบนตัวนี้
หนึ่งบาท
ไม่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 หนึ่งบาทหลายหลายพันล้านนู่น
สามพันแปด
ไม่ไม่ไม่แดงเอาให้แพงกว่านั้นเลย
Infinity
infinity โอเคมาดูกันว่า จะขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวเราดูสายก่อน สายอกโอเคดีหมดไป บังเป่าไป มั่วหมดแล้วมั่วหมดแล้วไปปลาเริงเป่า บังเป่าปลาไปนู้นเลย ลงไปไหนวะเจ้า
มันมาจากฝั่งนู้นไหมอ่ะ
อ่าพ่อลงมานี่แล้วเบอร์พ่อตากล้องมาดิ พ่อไปบนทางนู้น
มันเบื่อ เออ
ว่าแล้วทำไมบนไม่ขึ้น พ่อ เร็ว
<laughs>
ลงมานี่แล้ว ตอนนี้ลมมันหมุนอยู่พ่อ
เร็วเร็ว
เต้า นู่นมันขึ้นพวกนี้มันขึ้นว่าวนู้นอยู่ เออเหมือนว่าโดนลมอีกดิ วันนี้เราจะมาทดสอบด้วยความระยะไกล สามพันห้าร้อย เมตร เราจะรู้สึกเหนื่อยแต่ว่าเราก็ไม่หอบ เพราะว่ามันจะหมดสายพอดี หมดพอดีเลยมั้งเหรอโอ้โหมึงพอว่าไง พร้อมไหม พร้อมไหมตากล้อง
พร้อม
ชัดๆเนาะ
แต่ลมไม่พร้อม
อันนี้น้ำตรงหนึ่ง บน ตากล้องวิ่งเลยกันเลย ตากล้อง ตากล้อง ตากล้องลงมาด้วยนะ ครับผม เฮ้ย ลงมาดู ตากล้อง ลงมาด้วยนะเบอร์ อ๋อลงมาไหนกันแน่
เออมั่วนี่บอกเลย
ไม่อยากกินแรง มึงเป้าไปบนตรงนู้นเดี๋ยวมึงไปชักตรงนู้นนะ เอาใหม่นะเดี๋ยวมึงแต่งก่อน เป็นลมแล้วบ่ โอเคไปตาไปบนตาก็เราไปฝั่งนู้น เห็นว่าลมไปด้วยเหรอตา ลมมั่วเองเนาะ
เอ้ย
ถ้าเดินว่าวก็หัวนะ
<laughs>
รอบนี้นางขึ้นมางั้นเหรอ รอดู ไปดู พาไปดู แล้วก็ เฝ้าเร็วๆลงมาเร็วเฝ้าเร็วครับ ลมมีแล้วลมมีแล้ว
ตามผมสิไปเลย
โอเคมามาเลย ไล่สายด้วย สายกล้องวิ่งให้ทันนะ บน สายกล้องวิ่งให้ทันนะ
ท่านไหนเราถ่ายว่าว
อ๋อ ลงไปนู่น ไปดิ ตาก็ ของพ่อ ลงไปนู่นบ่เนาะ
<laughs> อ่า
อย่าดึงอย่าดึง
อีกแล้ว
ว่าวในตำนาน ขึ้นค้างคืน ต่อให้ยี่สิบปีก็จะไม่ลง
นอกจากตัดต้นไม้
ลุ่มเหลือตอนนี้
ทำปือวะ นั่น
เด็กยังไม่มีลุ่มเลย แค่
นัวติดลมแล้วน้องตาไอ้ละไม้ลมมีแล้วนั่นเออ
เออ
ลมแล้วไปนู
เดี๋ยวเดี๋ยวไปฟัง
พ่อลมบนพิตา
หาต่อ
ไม่ใจว่าตอกไอ้นัวติดลมแล้วนู ไปท้ายตัวนูบ้าง
หาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นัวลงมาแล้วนั่น เยอะแล้ว
บาบาบานั่นแหละ ตาตาตาปิดปิดเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวติดอ่ะนั่น
ฮะ
ทำเบื่อไหมเนี่ย
ทำเบื่อนั่นไง
ลงมาลูกเออลงมา
ตัดใหม่
อะไรมันจะลงไง
ปีนบังเอียดปีน
หน้ามันจะลงไงลงมาด้วยอ่ะเฮ้ยลงมาดีอ่ะตาอย่าไปเยอะเลยนะ เฮ้ย เราไปขึ้นว่านกดีกว่าเนาะ
ไป
ว่าวควายก็ได้เนาะ
ก็ควายว่ะ
เราตัวนี้ต้องตัด
เดี๋ยว
บัวนกลองแล้วเดี๋ยว
เออได้ได้เดี๋ยวเราลองว่าวควายขึ้นแน่เพราะว่าว่าวควายถ้ามีลมมันขึ้นแต่ว่าตัวนี้มัน อ่าไอ้พวกพูดได้ทุกคน ตากล้องถ่ายไปไม่ต้องไม่ต้องปวดเพราะเราจะตื่นแล้ว
ติดลมมั้ง
นี่ติดแล้วมารู้แล้วตากล้อง ฮะรู้แล้ว
มันอยู่ยังไงอะ
เป่าขึ้นได้ไหม เป่า ฮ่าแล้วเลยเป่า ทุกคนว่าเราสามารถเอาได้ไหม มันสูง
นูนูมีเสียนขึ้นมาแล้วนู
มันแดงเหรอ
ไม่ต้องกลัววัดแดงหรอก อืม
เป่า ฮะ ฮะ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 เป่า
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ฮะ
ไปเลยไปเลย
อ่าเป่า อ่า
อ่า
เสร็จบังเอียดบอกแล้ว โอ้ย เฮ้ยลูกลูก เดี๋ยวเราแอกเอาแอกไปใส่ลงว่าวควาย เพราะว่า ว่าวนี้มัน
นี
โอ้ยของแท้ของเราไม่บังไหม
่
ไม่บังเดี๋ยวเราแกะก่อนนะทุกคน กี่นาทีนะตากล้อง
เจ็ด
เจ็ดเลยเหรอ เดี๋ยวนะเบ็ดนะตากล้องนะ ฮะฮะเดี๋ยวไม่ขึ้น ไม่ขึ้นก็ก็ร้อยนะเพราะเราเหนื่อย
ร้อย เหนื่อยจริง
โอเคของเปาเอาไปเก็บเดี๋ยวเอาแองไปใส่ว่าวควายเดี๋ยวเราม้วนอันนี้ ทุกคน อี พี หน้าเราจะไปลองว่าวควายกันเพราะว่าตอนนี้เป็นไงตากล้อง ไม่เราปิดปิดฝั่ง
ลมมั่ว
แต่ถ้าเราบนดีๆก็ขึ้นเนาะหรือว่าเราบนได้ขึ้นไหม
ขึ้น ลองไหม
โอ้ของพ่อ ลองวิ่งออกไปนู้นก่อนนะ ไม่แต่ว่าเราค่อยลองคลิปอื่นดีกว่า เราจะติดกระดาษใหม่
น้อย
เราไปลองว่าวควายคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนจะไม่ไปเดี๋ยวมืดสวย
เชือกติดอยู่เลย
กี่นาทีอะ
ยังไม่ถึงอีก
ไม่ถึงเลย
แปด
จริงเหรอกี่นาทีแล้ว
พ่อเล่นมั่งดิ
เจ็ดสี่สอง
ได้แล้วพ่อเหนื่อย
ท้ายก็แปดเดี๋ยว
พ่อเล่นมั่งก็พ่อเล่นมั่งแล้ว
โอ้โหนู้นพวกนู้นแทงเยอะ เดี๋ยวเลยเดี๋ยวให้เล่นเดี๋ยวเล่นไปไปป้าไปบนออกไปวะเพื่อมันคืน มามาลั่นได้แล้วพ่อแปดแล้วเหรอ มาลั่นเอาจนครบเลย แห้งคนเลยน้องกันเนาะ